ยืนขึ้นนะครับเพื่อต้อนรับธงตราสัญลักษณ์จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ต้องถวายความเคารพ เชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชวางธง ผู้เชิญธงตราสัญลักษณ์ตับที่หนึ่งขวาซ้ายหัน หน้าเดิน ถวายความเคารพ วางธง ถวายความเคารพ ขวาซ้ายหัน หน้าเดิน ถวายความเคารพ วางตรง ถวายความเคารพ ขวาซ้ายหัน ตาเดิน ผู้เชิญธงตราสัญลักษณ์ตับที่ห้า ขวาซ้าย ถวายความเคารพถวายความเคารพ ขวาซ้ายหัน ตา หัน ตาเดิน ถวายความเคารพ วางตรงขวาซ้ายหัน ตาเดิน ผู้เชิญธงทั้งหมดนะครับ ถวายความเคารพ
ซึ่งในขณะนี้นะครับการประกอบพิธีอัญเชิญธงตราสัญลักษณ์นะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งนำโดยท่านขจรเกียรติรักพานิชมณีนะครับผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและกลุ่มพลังมวลชนชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขณะนี้ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้เลยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงได้เลยส่วนพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็แยกย้ายนะครับเดินทางกลับสู่ภูมิลำเนาของทุกท่านเรียนเชิญรับน้ำดื่มน้ำเย็นนะครับที่ทางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้จัดเตรียมไว้คอยต้อนรับรับรองกับทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าการจังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านหัวหน้าส่วนราชการ พี่น้องประชาชนกลุ่มพลังมวลชนทุกภาคส่วนนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ได้ ร่วมกันอัญเชิญธงส่งมอบให้จังหวัดสุราษฎร์ธานีอย่างสวยงามและสมพระเกียรติในการนี้นะครับขอบพระคุณครับ
ให้ทางทีมงานของจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ถ่ายรูปนะครับได้ถ่ายรูปบนบริเวณเวทีแห่งนี้นะครับก่อนนะฮะ อ๋อครับของถ้ำพันราครับอำเภอถ้ำพันราบอกว่าขอเชิญที่ หน้าหน้าเวทีครับถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนครับ ท่านมานะครับ ครับก็ขณะนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของการ การจัดนะครับ ธงนะครับธงให้อยู่ในรูปที่ไปในทิศทางเดียวกันให้ดู ให้ให้ไปยืนถ่ายรูปด้านฝั่งเดียวนะครับฝั่งเดียวเพื่อเพื่อให้ครับนะวันนี้เราก็ได้ เชิญนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทางกำนันผู้ใหญ่บ้านน้องประชาชนผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นศาลจังหวัดเวียงสะของเรานะครับวันนี้นะครับท่านนิพนธ์คงเพชรนะครับท่านวรพงษ์ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้กับพวกเราเดี๋ยวไปถ่ายรูปท่านนะติดด้วยนะครับท่านออกมาสวยงามนะครับเชิญครับทั้งสองข้างเลยนะครับ ครับขอความร่วม เอาครับเราเรา สุราษฎร์ธานีเราต้องไม่อะไรก็ไม่น้อยหน้ากว่านครศรีธรรมราชนะครับ นะครับเพราะภาพเหล่านี้นะครับจะต้องภาพที่ถูกบันทึกนะครับ ไว้ในกิจกรรมของขบวนวิ่งธง เขาเรียกว่าเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรตินะครับหกรอบนะครับทั่วประเทศนะครับทั่ว ครับตอนนี้ตากล้องจะถ่ายก่อนได้นะครับถ่ายถ่ายในช่วงก่อนก่อนเริ่มพิธีการนะครับท่านถ่ายได้เลย นะครับ
ทุกท่านได้เข้ายืนประจำจุดนะครับเมื่อทุกท่านยืนประจำจุดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็ขอทุกท่านนั้นได้ จะได้เรียนเชิญท่านเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีประธานในพิธี ได้ถวายดอกไม้ธูปเทียนแพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประกอบพิธีรับธงตราสัญลักษณ์กล่าวคำอาศิรวาทถวายพระพรชัยมงคลพร้อมทั้งนำผู้เข้าร่วมพิธีร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเชิญครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายเจษฎารัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยผู้บริหารส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจหน่วยงานภาคเอกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า หกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตและพระบรมราชวินิจฉัยกำหนดตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนทั่วไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การฉายภาพยนตร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ถ้าประสงค์จำนงสิ่งใด จงสฤษดังพระราชหฤทัยปรารถนา สถิตเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าเหล่าประสบนิกรชาวไทย
ครับตอนนี้การ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหา ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไหวหวั่น
ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานมิ่งขวัญชาวไทยพระบารมียิ่งใหญ่เป็นศูนย์รวมชาติพระราชบิดา ต่อยอดสืบสานรักษาเพื่อประโยชน์อาณาราษฎร มหาวชิราลงกรณ์ บดินทรเทพยวรางกูลเป็นบุญไทยล้ำพระชมทั้งขวานและดามด้วยน้ำพระทัย ทรง พระ เจริญ
กับผู้รับนะครับและทุกท่านที่อยู่ในสถานที่จัดกิจกรรมแห่งนี้ในวันนี้นะครับซึ่งเหรียญนะครับก็เป็นเหรียญพระยาวจีสัตยารักษ์หำศรียาภัยนะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองทุกท่านนะครับกลุ่มสตรีในวันนี้ทั้งสองตำบลนะครับหลังจากที่ท่านผู้การจังหวัดนะครับในชุดที่สองนะครับขออนุญาตได้เตรียมความพร้อมเลยนะครับกลุ่มสตรีจากตำบลทุ่งหลวงนะครับ วันนี้ก็ได้รับความกรุณานะครับจากท่านเจริญศักดิ์วงศ์สุวรรณ ถ้าท่านเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก ของท่านเจริญศักดิ์ก็คงจะเห็นว่าพระเครื่อง
ยิ้มครับยิ้มครับ สองสามค่ะ ขอบคุณค่ะ
หมู่นะครับผู้ใหญ่บ้าน นะครับโอ้สิบหกหมู่นะครับผู้ใหญ่บ้านจากทุ่งหลวง แล้วเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลเขาหิ้งพัน เจ้าหน้าที่เทศบาลมารับได้เลยนะครับ